นี้ที่เชิญมาก็เพราะว่าคณะก้าวหน้า เป็นผู้เปิดประเด็นเลย ตั้งแต่คุณธนาธรแล้วก็คุณพรรณิการ์นะ เกี่ยวกับกรณีการรณรงค์ให้คนไปสมัคร เพื่อจะไปปิดกั้นการฮั้ว ซึ่งเราเชื่อว่าระบบมันอาจจะออกแบบมาให้มีการฮั้ว
ค่ะ
แล้วมันถึงเวลา คนไปสมัครก็น้อยกว่าที่คาดนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ 40,000 กว่าไม่ถึง 50,000
ใช่ค่ะ
แต่มันก็ผ่านมาแล้วในระดับอำเภอ แล้วเมื่อวานนี้ระดับจังหวัด กำลังจะไปสู่ระดับประเทศ ตอนนี้คือผู้เข้ารอบ 3,000 คนสุดท้าย
ค่ะ
จะไปเลือกเหลือ 200 ที่เป็นตัวจริง แล้วจะมีสำรองจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณประเมินก่อนว่าที่ผ่านมาจนถึงระดับประเทศมีการฮั้วไหม
มี
ฮะ
ไม่เห็นต้องคิดมากเลย
ใครฮั้ว
คืออ่ะอย่างนี้ดีกว่า ดิฉันจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้คุณสรยุทธ์บอกว่าเพื่อ ป้องกันการฮั้ว
ไอ้ที่คุณออกมาผลักดันไง
ดิฉันจะบอกเลยว่าป้องกันการฮั้วเนี่ยทำไม่ได้หรอก และเราไม่เคยใช้คำว่าป้องกันการฮั้ว เราใช้คำว่าอะไร เราใช้คำว่า dilute คือเรียกว่าเข้าไปทลายบล็อกโหวตทลายบล็อกโหวตคืออะไร คือคุณต้องเอาเสียงอิสระหรือ free voters พูดง่ายๆ ผู้ที่สมัครเพื่อเข้าไปโหวตเนี่ยให้เข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อสลายการบล็อกโหวตเพราะว่าถ้ามีเสียงอิสระเข้าไปมากกว่าที่เขาจัดตั้งเนี่ยมันก็จัดตั้งไม่ได้โดยปริยายใช่ไหมคะแต่ถามว่าการพยายามที่จะฮั้วกันมีอยู่ไหมมีแน่นอนแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
สำเร็จ
สำเร็จ สำเร็จหลายจังหวัดเลยทีเดียว
ดูยังไง
คืออย่างนี้
คือผมเนี่ยติดตามอยู่นะ แต่ผมว่าก็มันยากนะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไป การฮั้วเนี่ยข้อแรกก่อน ต้องบอกว่ามันมี ต้องดูว่านิยามของการฮั้วคืออะไร ตอนนี้ดิฉันเห็นเลยว่ามีผู้สมัครหลายๆคนมาเล่าให้ดิฉันฟังนะ มันเกิดกระบวนการหนึ่งขึ้น เราอาจจะเรียกว่า อะไรดี การคัดสรรโดยประชาชนที่เป็นผู้สมัครเองหรืออะไรก็ว่าได้ ถ้าเกิดพูดโดยทั่วไปอาจจะบอกว่าเหมือนกับฮั้ว แต่ดิฉันยืนยันว่าอันนี้ไม่ฮั้วคืออะไรรู้ไหมคะ ผู้สมัครจำนวนหนึ่งเนี่ย คุยกัน เพราะมันมีเวลาเนาะจากรอบอำเภอไปสู่รอบจังหวัดเนี่ยมันมีเวลา1อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเขาได้เจอกันแล้วในรอบอำเภอ เพราะฉะนั้นเขารู้จักกันหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยใน1อาทิตย์เขาก็จะคุยกันเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยรอบจังหวัดทุกคนรู้ว่ารอบจังหวัดยากที่สุด เข้ารอบประเทศเนี่ยไม่ยากเท่ารอบจังหวัดนะรอบจังหวัดในการแข่งขันสูงมากนะคะเขาจะคุยกันเลยว่าเฮ้ยก็จะมีบางคนที่ตั้งใจมาเพื่อเป็น voter ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสวอยู่แล้ว ฉันมีงานมีธุรกิจอะไรของฉัน แต่ว่าฉันเป็น active citizen ฉันจ่ายตังค์ 2,500 มาอยากจะได้เลือกคนที่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคนที่อยากเป็นแคนดิเดตแต่ดูและ ไปไม่ได้แน่นอนดูแล้วคือยังไงฉันก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเกิดการคุยกันแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น เราส่งพี่คนนี้กับพี่คนนี้เพราะว่า1กลุ่มในจังหวัดหนึ่งเนี่ยได้2คนเราส่งพี่2คนนี้ดีกว่า เพราะว่าแกโปรไฟล์ดี แกดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้จริงเข้าสู่ระดับประเทศมีสิทธิ์ได้เป็นสว200คน จะได้เป็นตัวแทนจังหวัดของเรา เขาจะมีการคุยกันแบบนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็จะเกิดการเขาจะมีเกิดศัพท์ใหม่ว่าคายคะแนน คายคะแนนก็คือคุณจะเห็นผู้สมัครจำนวนมากเนี่ย ไม่มีคะแนนเลยอาจจะไม่มากนะแต่มี ก็คือเขาไม่เลือกตัวเองแล้วเพราะเขารู้สึกว่ายังไงต่อให้เขาฟลุกไปรอบจังหวัดได้เขาก็ไม่ได้รอบประเทศก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีเราไม่ได้เข้ารอบมาเพื่อจะไปแค่ระดับประเทศใช่ไหมคะถ้าเข้ารอบก็ต้องได้เป็นสวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยดิฉันคิดว่าเป็นเรียกว่าอะไรกึ่งกึ่ง
ไม่เลือกตัวเอง
primary ก็คือผู้สมัครคุยกันเองคัดสรรกันเองมีการถกเถียงกันเอง
อันนี้อาจจะธรรมชาติก็ได้ถูกไหม
ใช่อันนี้ธรรมชาติเลยแต่ ไอ้ฮั้วแบบฮั้วเลยในลักษณะฮั้ว
ฮั้วแปลว่าอย่างที่คุณช่อกับคุณธนาธรเคยบอกคือ จัดตั้งคนเข้าไปเพื่อจะไปลงคะแนน ให้ตัวแทนของเขา
จ่ายเงินจ่ายทองจัดตั้งคนไปจ่ายเงินให้ รูปบัตรที่ใบสมัครหน้าตาเหมือนกันหมดคุณสรยุทธเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปถ่ายรูปแล้วไงเขาเอาหน้าเราไปตัดต่อใส่สูตรแล้วเราก็ปริ้นออกมา
ใบสมัคร
แล้วเราเห็นเลยใบสมัครของหลายจังหวัดอ่ะเฮ้ยสูตรตัวเดียวกันหมดเลยอ่ะก็คือคนทำใบสมัครมีคนเดียวการเขียนประวัติเขียนเหมือนกันหมดเลย มาจากตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันจบโรงเรียนเดียวกันอะไรแบบเนี้ยมีอยู่จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าปฏิเสธการฮั้วการฮั้วมีอยู่จริงแต่จำนวนผู้สมัครอิสระก็เยอะในหลายจังหวัดไม่เยอะพอแล้วการฮั้วจัดตั้งกันเนี่ยสำเร็จในหลายจังหวัดผู้สมัครอิสระเยอะมากเช่นกรุงเทพมหานครเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่ที่ฉันฟังมาจากในรถก็จะเห็นว่าคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้สมัคร 40 คนจากกรุงเทพมหานครเราอย่าพูดว่าเป็นเสียงคุณภาพหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ดีนะแต่ว่า
คือระบบมันออกแบบมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับ
เราจะเห็นว่าด้วยความที่กรุงเทพเนี่ยมันไม่มีใครจัดตั้งได้หรอกมันไม่มีบ้านใหญ่กรุงเทพนึกภาพออก
มันกระจายมาก
มันกระจายมากแล้วผู้สมัครอิสระเนี่ยเอาง่ายๆเมื่อวานเนี่ยดิฉันไปตอนเช้าตั้งแต่ 7 โมงไปที่เซ็นทาราไลฟ์แจ้งวัฒนะที่เขาเลือกกันนะโอ้โห ทุกคนไปแบบเดินเข้ามาทักดิฉันบอกโหน้ำตาจะไหลบอกว่า ดิฉันมาถึงวันนี้เนี่ยเพราะว่าดิฉันฟังคุณช่อคุณธนาธรนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำหน้าที่ active citizen ดิเนี่ยวันนี้ตั้งใจมากศึกษามาจากบ้านเป็นอย่างดีแล้วว่าจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมีคนแบบนี้
หมายถึงตั้งใจจะมาเลือกคนอื่น
ถูกต้องที่กรุงเทพนะอันนี้ที่เพนพูดถึงเฉพาะกรุงเทพแล้วเราจะเห็นเลยว่า
หน้าตา
ผู้สมัครที่ได้เข้ามาเนี่ยก็คือแต่ละคนนี่แบบโอ้โหเลยนะคะพี่อังคณานิรภัยจิตอย่างเงี้ยนะ โอ้ยดิฉันไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเชียร์
ไม่ได้เดี๋ยวไปรอบต่อไป
คนใดคนหนึ่งอีกนะคะเอาเป็นว่าชื่อที่คุณสรยุทธก็อ่านไปแล้วเนี่ยคุณไบร์ทอ่านไปแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะเห็นเลยว่าในกรุงเทพเนี่ยผู้สมัครก็คือเป็นระดับที่ พูดง่ายว่าถ้าได้เป็นสวเราก็ดีใจอ่ะใช่ไหมคะ
คือมันมีอยู่2ชั้น สังเกตดูว่ารอบเลือกกันเองเนี่ย คะแนนมันไม่ได้ทิ้งห่างนะ
มีทิ้งห่างเป็นบางกลุ่ม
บางกลุ่ม
ทิ้งห่างเป็นบางกลุ่มที่โปรไฟล์เขาแบบโดดเด่นมากก็จะเด็ดขาด
เด่นชัดมาก
20-30 คะแนนไปเลย
แต่ผมเห็นบางกลุ่มเนี่ยคือ 4-5 คะแนน 3-4 คะแนน
ดิฉันเห็นเลยที่1อ่ะกลุ่มที่1กลุ่มบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยค่ะที่1ได้5คะแนน
ค่ะ
ใช่
รอบแรกอ่ะคุณถ้าดิฉันจำไม่ผิดคุณอรรถวิทย์สายสืบที่1ได้ 5คะแนนกลุ่มหนึ่งมี100คนประมาณ100คนบวกลบแต่ว่าคนที่ได้ที่1นี่คือได้แค่5คะแนนเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ดิฉันแอบไปคุยมากับคนในกลุ่มนั้นเขาบอกว่า ไม่แปลกค่ะ กลุ่มนี้มีแต่ท่าน ท่านผู้ว่า ท่านนายพล ท่านเป็นท่านทั้งหมดเลย แล้วก็เลยไม่มีใครยอมใคร
คะแนนกระจาย
คะแนนกระจาย ต่างคนต่างจับคู่กันได้คนละ2คะแนน เพราะฉะนั้นใครหาได้เพิ่มอีก 2-3 คนชนะเลย
อ่ะทีนี้ถ้าคนที่หวังจะจัดตั้งเนี่ย มันต้องเดา ว่ากลุ่มนี้จะไปจับสลากไปเจอกับ
ใช่ ใช่
4กลุ่มไหน
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าในทางปลอดภัยจัดตั้งอันนี้ผมถึงบอกว่ายาก ก็คือว่า
ใช่
มันจะต้องไปจริงๆถ้าจะจัดตั้งต้องจัดตั้งมันทั้ง19กลุ่มให้ชนะ
ไม่เชิงโอ้ยอันนี้พูดแล้วเดี๋ยวจะเฉลยตอนจบอ่ะไม่จำเป็นต้องจัดตั้งได้ถึง 16 17 18 19 กลุ่ม จริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าคุณจัดตั้งได้เกินสักเกินครึ่งอ่ะ12 กลุ่มอะไรแบบนี้โอกาสที่คุณจะจับไขว้แล้วไปเจอกลุ่มของคุณเนี่ย ก็เยอะแล้ว แต่ว่าแน่นอนถ้าได้ 19 20 กลุ่มมันก็ชัวร์ใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณจะจัดตั้งจริงๆเนี่ยหลายๆหลายๆที่ที่เขาจัดตั้งเนี่ยเพราะว่าคุณสรยุทธต้องเข้าใจ
ค่ะ
คือต้องไม่ลืมนะว่า
คุณคุมไม่ได้ทุกกลุ่ม
ไอการจัดตั้งใน10กว่ากลุ่มเพื่อจะให้มาเลือกไขว้ ไอรอบของเลือกกลุ่มเนี่ยเลือกอาชีพเนี่ยเอา5นะ
ใช่
แต่พอไปไขว้เนี่ยเอา2
ใช่
ซึ่งมันยากขึ้นอีก
แต่คุณ ไม่จำเป็นต้องจัดถ้าคุณจัดตั้งนะคุณไม่จำเป็นต้องจัดตั้งทุกกลุ่มเพราะคุณสรยุทธต้องเข้าใจมันมีบางกลุ่มคุณจัดตั้งไม่ได้หรอกนะเช่นคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะจัดตั้งได้ทุกกลุ่ม เช่นกลุ่มการเมืองท้องถิ่นบ้านใหญ่เนี่ยเขาจะไปจัดตั้งสายวิทยาศาสตร์เขาจะเอาคนมาจากไหนใช่ไหมคะสายผู้ประกอบอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยเขาจะไปเอาคนมาจากไหนสายราชการเขาคงจัดตั้งสายพวก1 2 3พวกสายเกี่ยวกับราชการได้แต่เขาไม่จะจัดตั้งสายท่องเที่ยวสายอะไรแบบนี้ก็ยากเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีใครสามารถจัดตั้งได้ครบทั้ง20กลุ่มแต่จัดตั้ง10กว่ากลุ่มเนี่ยได้พอ
แต่คุณช่อก็บอกว่าพอแล้ว พอแล้ว
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการฮั้วและการจัดตั้งมีอยู่จริง
หมายถึงว่ามันก็ต้องลุ้นว่าจับสลากไปเจอไอ้กลุ่มที่เราจัดตั้งไว้
ลุ้นนิดหน่อยแต่ว่าคือยังไงในสายหนึ่งเนี่ยมันมี 4-5 กลุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้คุมได้สักมีคนของคุณสัก 12-13 กลุ่มเนี่ยโอกาสที่คุณจะไปเจอในสายไขว้ใน4กลุ่มนั้นมีคนของคุณสัก2กลุ่มเนี่ยมันเป็นไปได้มากอยู่แล้ว คุณจึงไม่ได้จำเป็นต้องคุมทั้ง20กลุ่ม เพราะฉะนั้นการจัดตั้งจึงสำเร็จ
คือเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้จัดตั้งได้เปรียบแล้ว
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม เอามาสัก2กลุ่มก็ได้เปรียบแล้ว
คือคนที่รู้สึกว่าใช้ดวงเอาอะถึงได้ตกหมดในรอบไขว้มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดวงค่ะดิฉันจะบอกให้ใช้ 3 ดอ
แต่ว่าในแต่ละกลุ่มจัดตั้งมันก็ยากในตัวนะคือต้องจัดตั้งในกลุ่มนั้นให้เข้ามาเป็น5ถูกไหม
อ่ะ มันมี3 ดอมันมี3
ค่ะ
ดอคุณต้องดีเด่นดังใช่ไหมคืออันนี้คือโปรไฟล์ดีเด่นดังคุณต้องดิว แล้วคุณต้องมีดวง3ชั้นโปรไฟล์ดีเด่นดังก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ผู้สมัครอิสระเยอะหรือต่อให้ ไม่ใช่ผู้สมัครอิสระเยอะแต่ว่าโปรไฟล์ที่ดีเด่นดังจะบอกว่าไม่ช่วยเลยอันนี้ไม่จริงช่วยส่วนหนึ่งเพราะว่าในบางจังหวัดเนี่ยคนนี้เป็นที่เคารพนับถือในจังหวัดจริงๆแบบเป็นเช่นเป็นนักธุรกิจที่ทำงานกิจการสาธารณประโยชน์มาเยอะตลอด20
ชื่อไปที่รู้จัก
ปีเป็นที่รู้จักของทุกจังหวัดอันนี้เขาก็จะได้คะแนนเยอะแบบนี้นะคะเป็นนายกสมาคมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมพวกนี้ก็คือโปรไฟล์ดีเด่นดังได้ธรรมชาตินะคะแต่คุณต้องดิวเพราะอะไรเวลาเลือกไขว้เนี่ย
ได้ธรรมชาติ
โอ้โหคุณสรยุทธ์หักกันเละเทะแบบ
ฮะ
แทงยับตอนนี้นี่ถ้าไปดูหลังผู้สมัครสวนี่แผลเต็มนะ
คือยังไงหลอกกันเหรอ
โอ้ หักกันแบบว่าได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูเลือกพี่นึกออกไหม พี่น้องพี่ขอคะแนนได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูเลือกแต่ถึงเวลาเขาเลือกคุณหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนโกหกคุณคุณก็ตกรอบถูกไหมมันไม่มีใครรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วว่าคนที่เขารับปากเขาจะเลือกคุณหรือเปล่า
คุณชอบไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
ดิฉัน คือว่าอันนี้ก็คนจำนวนมากเนี่ยเดินไปสมัครเพราะว่าเรารณรงค์เราไม่รู้หรอกว่ามากเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันคงวัดไม่ได้แต่ว่าบุคคลที่เดินเข้าไปสู่การสมัครด้วยการรณรงค์ของเราตั้งใจไปเป็น active citizen บุคคลเหล่านี้ก็เสมือนหนึ่งนาตาชาโดยปริยายนะคะเขาก็จะคอยให้ข้อมูลว่าตอนนี้พลวัตภายในกระบวนการของผู้สมัครเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
คือรับปากไปหมด
รับปากไปหมด
แต่ผลออกมาไม่ให้
แล้วที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไรส่วนใหญ่เขาจะหา buddy กัน เพราะหา buddy ว่าถ้าคุณได้เพราะว่าคุณเลือกได้2แต้มถ้าคุณมี buddy อย่างน้อยคุณมี2คะแนนแล้วถูกไหมคะแล้วก็ในหลายจังหวัดที่คนน้อยๆเนี่ยบางที2แต้มคุณผ่านแล้วคุณชนะแล้วหรือบางคนเนี่ยแค่ต้องการรอบไขว้คะแนนเดียวคุณชนะแล้วนะคะแต่มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ buddy หักหลัง
คือ
ก็คือรับปากว่าจะไขว้เลือกกันนะคุณไบร์ทกับช่อเรา buddy กันนะเดี๋ยวช่อจะเลือกช่อหนึ่งแต้มเลือกคุณไบร์ท1แต้มคุณไบร์ทต้องเลือกตัวเอง1แต้มเราเลือกช่อ1แต้มตกลงนะจับมือเรียบร้อยพอถึงวันจิเปล่าคุณไบร์ทไป คุยกับอีกคนในห้องน้ำว่าพี่เรา buddy กันนะแล้วพี่เลือกหนูหนูเลือกพี่สรุปคุณไบร์ทได้เท่าไหร่คุณไบร์ทได้3แต้มแต่ช่อได้แต้มเดียว หรือภาพบอกว่า
ไปหลอก
มันเป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อต่างจังหวัดจะจังหวัดเล็กจะทำง่ายกว่า
จังหวัดเล็กจะเป็น
เพราะคะแนน
กรุงเทพนี่ไม่มีผลเลยกรุงเทพนี่มันค่อนข้างจะ แพ้ชนะกันค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดยกเว้นบางกลุ่มอย่างที่บอกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยที่ล้วนแล้วแต่เป็นท่านใหญ่ทั้งหมดไม่มีใครยอมใคร
แล้วยังไงต่อตะกี้จะว่ายังไงต่อแล้วหัวกันเนี่ย
คือ3ดอใช่ไหมโปรไฟล์ดีแล้วแต่คุณต้องดีลด้วยดีลแล้วคุณก็ต้องระวังด้วยว่าไม่ใช่เขาหักหลังคุณ
แทงข้างหลัง
แล้วสุดท้ายคือดวงคือจับฉลาก
จับฉลากกลุ่ม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าจังหวัดคนมากจังหวัดคนน้อยละแต่ว่ามันจะเกิดในกรณีที่อย่างที่บอกอะค่ะต่างคนต่าง buddy กันจับกันเป็นคู่คู่คะแนนแฟลตคะแนนแฟลตก็คือมันแทบจะเท่ากันหมดเลยแล้วสุดท้ายต้องจับฉลาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจับฉลากเยอะมาก
โปรไฟล์ดีเด่นดังไม่ช่วยคุณพวกมากก็ไม่ช่วยแล้วอันนี้แต่สองอันนี้มันต้องมีก่อนเป็นเบื้องต้นแต่สุดท้ายคุณใช้ดวงจับฉลากนี่ดิฉันแอบเมาคุณประทีปคงสิบอดีตผอ.วอยเจ้านายดิฉันอะ จับฉลากได้มาค่ะอันนี้คือเป็นการจับฉลากมือดีก็คือได้มาด้วยการจับฉลากเพราะว่าคุณประทีปเล่าให้ดิฉันฟังว่าสามคนคะแนนเท่ากันหมดเลยสุดท้ายต้องจับ
อันนี้คือรอบไขว้หรือรอบแรก
รอบไขว้
รอบไขว้
ใช่
จังหวัดอะไรนะ
เพชรบูรณ์
เอาไขว้ยังจับฉลากเลย
ใช่แล้วก็คือได้เข้ามาเพราะว่าจับฉลากได้ เนี่ยคือมันฟังดูตลกนะแต่เราเห็นเลยว่าปัญหาของระบบนี้มันประหลาดคือคนเราจะเข้าสู่ การบริหารราชการแผ่นดินในสาขานิติบัญญัติซึ่งเป็นหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยของประเทศผ่านการจับฉลากเนี้ยค่ะไม่ได้ใช้การตัดสินกันที่ความสามารถแต่อย่างใดแต่ว่าคุณต้องมีทั้ง3นี้โปรไฟล์ดีจะช่วยให้เกิด consensus ได้ง่ายอย่างที่บอกว่าเวลาผู้สมัครเขา primary เขาคุยกันเองเนี่ยถ้าคุณโปรไฟล์ดีคนเห็นแล้วเขาก็ยอมรับโดยตัวเองว่า พี่คนนี้น่าจะได้ไปต่อเรายอมเถอะเราคายคะแนนให้เขาดีกว่าอย่างเงี้ย
คือมันจะยึดโยงกับประชาชนเลยนะ
แล้วก็
ถ้า
ถ้า
คือรอบประเทศก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม
ใช่ใช่แบบเดียวกัน
รอบประเทศเนี่ยตีซะว่าถ้าครบจริงๆมันไม่ครบนะบางจังหวัดยังไม่ได้40 คนเลยนะ
ไม่ครบค่ะไม่ครบ
ถูกไหมฮะ
เพราะว่าจังหวัดที่ครบ40น่าจะน้อยมาก
กรุงเทพมาครบ
กรุงเทพครบ
มันก็จะตีซะว่า40แต่ละอาชีพ แต่ละอาชีพเนี่ยไปเลือกจาก40เหลือ5ถูกไหม
แต่ละประเทศเนี่ยจะเข้าไป154ซึ่งจะไม่ครบหรอกจะอยู่ที่140ถึง150เพราะว่าหลายจังหวัดจะมาไม่ถึงนะคะช่อคิดว่าน่าจะอยู่ที่120ถึง140มากกว่านะคะแล้วก็120ถึง140นี้เนี่ย
40 แต่ละจังหวัดจังหวัดละ2
เลือกเหลือ 40
คนนะแต่ละอาชีพ
พอเข้าสู่ระดับประเทศแล้วเนี่ยให้เราเลิกคิดถึงความเป็นจังหวัดไม่มีอยู่แล้วตอนนี้จะเป็นสายอาชีพเป็นกลุ่ม
ไม่ได้มีตัวแทนจังหวัดแล้ว
ไม่มีตัวแทนจังหวัดแล้วอันนี้จะเป็น20กลุ่มในกลุ่มนึงเนี่ยตีซะว่า120ถึง140เราถึงบอกว่ามันอัตราแข่งขันไม่สูงขนาดนั้นนะคะ120ถึง140เนี่ยเลือกให้เหลือ40คน
ใช่
อืม
มันคือเข้า1ใน 3 เลย
จะ มันควรจะเป็น 100ถ้าเต็มเนี่ย144ใช่ไหม
ถ้าเต็ม154แต่ว่าเชื่อว่าแทบจะไม่เต็มเลยน่าจะอยู่ที่ประมาณ120ถึง
154
ค่ะ
140คืออย่างกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุอย่างเงี้ยน่าจะเต็มกลุ่มการศึกษาเนี่ยน่าจะเต็มหรือเกือบเต็มนะคะกลุ่มที่ไม่เต็มแน่ๆน้อยมากๆจะเช่นกลุ่มศึกษาวิทยาศาสตร์กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะกลุ่มสิ่งแวดล้อมกลุ่ม
อืม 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 กลุ่มที่เป็นกลุ่มเฉพาะ
NGO กลุ่มสื่อมวลชนเหล่านี้จะน้อยมากช่อเชื่อว่าอยู่ที่ประมาณ 120
อ่ะตีซะว่า100กว่าเลือกเหลือ 5
ใช่ เลือก100กว่าเลือกเหลือ40
เลือกเหลือ40
100กว่าเลือกเหลือ 40แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกว่า100กว่าเลือกเหลือ40แต่ละคนเลือกได้10เบอร์
แล้ว
มันเลือกได้เยอะมาก
อ๋อมันไม่เหมือนละ รอบประเทศไม่เหมือนแล้วนะ
ไม่เหมือนแล้วคือระบบเดียวกันแต่รายละเอียดไม่เหมือน
เนี่ย เห็นไหมเขาติดตามใกล้ชิดเห็นไหม
ใช่
เออ
อ้าวช่อถึงได้บอกว่ารอบประเทศมันไม่ได้เข้ารอบยากขนาดนั้นเพราะว่าเราตีเลขกลมๆก็ได้สมมุติว่ากลุ่มหนึ่งประมาณ140แล้วกัน ซึ่ง
หนึ่งใน
สูงสุดมันจะ 154
หนึ่งในสามหนึ่งในสี่
ค่ะ
ซึ่งมันคือประมาณ1ใน3 1ใน4ใช่
อืม
แล้วแต่ละคนเลือกได้ถึง10เบอร์ช่อถามจริง10เบอร์เนี่ยคุณดูในรายชื่อของกลุ่มคุณอะ โอ้โหบางทีคุณยังไม่รู้เลยนะจะเลือกใครถึง10อะถูกป่ะ มันแทบ จะไม่ต้องแข่งขันเลยในกลุ่มของคุณน่ะให้ช่อเข้าไปดูในกลุ่มสื่อมวลชนแล้วให้ช่อเลือกสื่อมวลชนที่ช่อรู้สึกว่าเหมาะเป็นสว10คนน่ะเผลอๆช่อยังหาได้ไม่ครบเลย10คนน่ะ ถูกไหม
จาก100กว่า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการแข่งขันไม่เยอะ
รอบประเทศ
แล้ว40คนเนี่ยไปไขว้เหลือ10 40คนน่ะ40คนเสร็จปุ๊บไปไขว้
อ๋อใช่เพราะเขาเอา10
ในรอบไขว้เนี่ย
ใช่ใช่
คุณก็เลือกได้ตั้งกลุ่มละ5เบอร์ คือคุณจะเลือกได้เยอะมาก
ไม่ใช่สองละเลือกได้5
ไม่
คน
คือถ้าเป็นรอบปกติเนี่ยรอบแรกที่เป็นรอบเลือกกันเองเขาจะเลือกได้2เบอร์
เพื่อจะเอา10 ใช่
แล้วรอบไขว้เลือกได้เบอร์เดียว
ใช่
แต่รอบประเทศเนี่ยเป็นรอบพิเศษ
ค่ะ
extra นะคะเพิ่มเส้นเพิ่มลูกชิ้นก็คือเลือกกันเองคุณเลือกได้10เบอร์
เออ อืม
เลือกไขว้คุณเลือกได้กลุ่มละ5เบอร์
ค่ะ
4กลุ่มคือ20เบอร์
อืม
คิดดูดิ
โอ้โหมันก็ดูยากนะ
หนึ่งในหนึ่งส่วนหนึ่งก็คืออาจจะยากแต่ว่าเขาก็ต้องทำการบ้านมาก่อนเขาถึงให้เวลา10วันเนี่ยค่ะอีกครั้งหนึ่งคือเรื่องวันที่26
26คือจะไม่ใช่อาทิตย์นี้เป็นวันพุธหน้าโน่นเลย
ใช่ค่ะก็จะข้ามอาทิตย์ไปก็จะเป็นช่วงมีห้วงเวลาเยอะสำหรับให้ศึกษาเพราะว่าคุณต้องศึกษาเยอะเหมือนกันเพราะว่าคุณจะต้องเลือกถึงเท่าไหร่ล่ะของตัวเองเนี่ย10เบอร์แล้วก็ของไขว้อีก20เบอร์รวมเป็น30เบอร์ ใส่กลุ่มละ5 กลุ่มละ5เบอร์
คือกลุ่มละ 5เลือกตัวเองกลุ่มตัวเองไม่ได้เลือกอาชีพตัวเองไม่ได้
สี่ ใช่
ก็ต้องข้ามไปอีก4อาชีพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลือกได้อาชีพละ
5เบอร์
5เบอร์
รวมเป็น20เบอร์
รวมเป็น20เบอร์
รวมทั้งหมดเป็น30เบอร์ในรอบประเทศต่อ1คน1 คนเลือก
คือเราเลือกในกลุ่มของเรา10เบอร์ก่อน
ใช่
10คนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้ว ถ้าเราผ่านเข้าไป เป็นตัวแทนของ 10คนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า40นะหมายถึงว่าเลือกได้10เบอร์แต่ว่ากลุ่มเราจะมีคนเข้าไป40คน <laughs> งงไหม คือ
อ๋อ
154ซึ่งเราพูดกันว่าไม่ถึง154หรอกทั้งประเทศเนี่ยทุกประเทศเขาจะเดินจับมือกันมากลุ่มละ2คนถูกไหมคะทั้งจังหวัด
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
จังหวัดละ2คนแม่ฮ่องสอน2คนกรุงเทพ2คนเชียงใหม่ 2คน
รวมกันแล้วเนี่ยถ้าเต็มที่ 154
เต็มที่ 154ซึ่งดอกจันไว้ว่าไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกในหลายจังหวัดมันมาไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราไม่เป็นไรอ่ะเราตี140ตัวเลขกลม140เนี่ยจะเลือกกันให้เหลือ40 โดยแต่ละคนเลือกได้10เบอร์
ก่อน
อืม
แต่ว่าจากจำนวนเนี่ยเต็มหลอด154เนี่ยคุณจะเหลือ40คนและ40คนเนี้ยเข้าไปเลือกรอบไขว้ ในรอบไขว้เนี่ยคุณจะเลือกได้กลุ่มละ5เบอร์4กลุ่ม
แต่มีคนลงคะแนน40คน
ใช่กลุ่มละ40คนกลุ่มอาชีพละ40คน
เพราะฉะนั้น5กลุ่มโอ้โหเนี่ย มัน จะตั้งยากไหม
ไม่ยาก จัดตั้งได้ อันนี้แต่ช่อคิดว่าอันนี้เดาเลยนะคะจากการติดตามมาทั้งหมดช่อคิดว่าในรอบสุดท้ายเนี่ยสู้กันระหว่างจัดตั้งกับซื้อ อย่างที่บอกว่าในรอบสุดท้าย
ที่เคยมาคุยกับผมว่าซื้อง่ายกว่า
ในรอบเนี่ยการซื้อรอบสุดท้ายจะเกิดกำลังจะเกิดขึ้นคือจริงๆซื้อรอบจังหวัดมีไหมมีดิฉันได้ข่าวว่าประมาณ 2-3 หมื่นบาทต่อเสียงนะคะแต่มันหักกันเละเลย คุณสรยุทธเห็นข่าวไหมเมื่อวานนี้มีการร้องเรียนกันหลายที่
ใช่
ค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่าส่วนใหญ่เรื่องร้องเรียนเกิดจาก จ่ายไปแล้วคะแนนไม่มา
อ๋อที่บอกว่าคิดว่าตัวเองจะต้องได้คะแนนมากกว่านี้นับผิดหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง ซื้อแต่ว่าคะแนนไม่มา หรือว่าอย่างที่บอกอะดีลซื้อหรือไม่ไม่รู้แต่ไปดีลกันอะ
อืม
มีเงินหรือไม่มีเงินไม่รู้นะแต่ไปดีลกันแน่นอนอย่างที่บอกกับคุณ
ถูกหักหลัง
ค่ะ
พี่เลือกหนูนะหนูเลือกพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถูกหักหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดการร้องเรียนกันส่วนใหญ่เลยจะเป็นกรณีนี้นะคะแต่ว่าในรอบประเทศเนี่ย ดิฉันคิดว่าสู้กันชัดเจนระหว่างกลุ่มคนที่เดี๋ยวจะต้องมีการ primary ใหญ่อย่างที่บอกว่าในแต่ละสายอาชีพเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปคุยกันแล้วแล้วเขาจะเกิดการขอหา consensus ว่า เราควรจะให้10คนใครดีหมายถึงว่าสุดท้ายมันจะได้40นะแต่ว่าทุกคนเลือกได้10เบอร์ไงเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องหาแบบ10คนของกลุ่มเราเนี่ยสุดท้ายที่จะได้เป็นสวเนี่ยควรที่จะเป็นใครก็คงจะต้องเกิดการคุยกันเยอะอันนี้คือเรียกว่า
คือชื่อตอนนี้เนี่ยประกาศแล้ว
ใช่
ถ้าใครรวมชื่อมาเนี่ยรู้หมดแล้วใครเป็นใคร
คุย ใช่ ทีเนี้ยมันจะเกิดการสู้กันในสองระบบ
อืม
2วิธีการหนึ่งก็คือคุยกันดีๆนี่แหละซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นใช่ไหมคะเฮ้ยคุณเป็นยังไงแนวทางจุดยืนคุณเป็นยังไงถ้าเป็นแบบนี้ฉันยอมนะฉันให้คะแนนคุณเพื่อที่จะส่งคุณให้ถึงสว
อืม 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 อืม
กับอีกระบบหนึ่งซื้อครับตอนนี้
อืมอืม
นี่มันเห็นเลยว่าคุณจะซื้อใครบ้างนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่กล้าเดาแต่ว่าที่แน่ๆจะมี2ระบบนี้สู้กันหนึ่งก็คือระบบ primary ระบบคุยแล้วก็อย่างเสียงกันแล้วก็ดูนิสัยใจคอดูอะไรกันว่าฉันสมควรจะมอบคะแนนให้เขาไหมซึ่งช่อเชื่อว่าภายใต้ระบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี้ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่
อืม อืม ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะคะกับอีกอันนึงคือซื้อเลย
อืม
ว่ามาเลยคุณเอาเท่าไหร่แล้วคุณจ่ายมาเพื่อเลือกผมนะคะเพราะตอนนี้มันเหลือพูแค่
อืม
3,000 คน มันบริหารจัดการง่ายสำหรับคนที่เขาต้องการซื้อ
คุณช่อคิดว่ามีใครวางแผนเอาตารางมากางเฮ้ยอันนี้เราต้องทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้ จะต้องซื้ออะไรไงคิดว่ามีไหม
มีสิ มี
จินตนาการเปล่า
เราอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองมามากพอที่เราจะรู้นี้ดีกว่า ดิฉันเห็นเลยว่า พูดได้ไหมพี่จี้คืออย่างนี้ มันมีพรรคการเมือง ที่เราเห็นเลยว่า ดิฉันแปลกใจมากแต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเขาอาจจะมีความต้องการควบคุมองค์กรอิสระเพราะเขามีปัญหาอยู่จริงๆคือ ยกจังหวัดหลายที่มากเลย ชัดเจนมากเลย
ว่าเป็นคนของพรรค
ใช่ ใช่
ถึงแม้จะไม่เป็นสมาชิกก็ดูออก
ใช่ก็คือในจังหวัดรู้กันเลยว่าอันนี้คือเซตทั้งเซตนี้หรือ 8-90% คนที่ผ่านเข้ามาไอ้เหมา 100% เป็นไปไม่ได้เนาะจะมีคนทั่วๆไปที่อิสระหลุดเข้ามาบ้าง
8 90 8 90ก็บ้าคลั่งแล้ว
ใช่ก็คือ 80% 90% เนี่ยก็คือเป็นคนแบบตรงนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเสร็จรายการเขียนโน้ตบอกให้ผมหน่อยหน่อย
ได้ได้ได้
ผมจะไปตรวจดู
ได้
ไม่ได้จินตนาการใช่ไหม
ไม่จินตนาการเพราะว่า ทางเราเองก็รับข้อมูลจากในพื้นที่เองเขาจะทราบกันคนในพื้นที่เขาจะเห็นแล้วเขาจะรู้กันว่าอันนี้เป็นคนของเขาก็จะรู้ถึงขั้นว่าคนนี้เป็นคนของรัฐมนตรีคนไหนเป็นคนของสสคนไหนเป็นคนของอดีตนักการเมืองคนไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
คือภารกิจอำนาจของสวถ้าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยใหญ่นะ
ใช่
อย่างที่เป็นที่รู้กันนะ
ตั้งองค์กรอิสระ ไอ้เรื่องนายกนี่มันจบไปละแต่ว่าอำนาจในการตั้งองค์กรอิสระรวมไปถึง
แก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่นี่
ปปช.กกต.นะคะศาลรัฐธรรมนูญนะคะเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็แน่นอนใช่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญบังคับเสียงสสกับสวรวมกันแต่บังคับด้วยว่าสวต้องมีจำนวนเท่าไหร่ยังไง
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ถึงจำนวน70กว่าคนนี้ก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เลย
ประมาณ70คน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณช่อกำลังคิดว่า ไม่มีทางที่คนที่ ครอบครองอำนาจเนี่ยจะปล่อยอิสระ
ดิฉันคิดว่าเขาไม่มีทาง
หรือคนที่อยากจะ ควบคุม
ปล่อยให้กลุ่มที่เขาเห็นว่าเป็นอันตรายได้เกิน70 70นี่มันเป็นตัวเลขอันตรายเพราะมันคือ1ใน3นะคะเกิน1ใน3เนี่ยมันสามารถกลายเป็นไม้กายสิทธิ์ที่ทำให้ พลังของสวกลุ่มนี้ทำอะไรได้เยอะมากเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเขาพยายามระมัดระวังไม่ให้ฝั่งของประชาชน ได้เกิน70นะคะ มาถึงตอนนี้ดิฉันไม่ทราบถามว่าจะเกิน70ไหมนี่พูดตามความเป็นจริงเลยนะดิฉันคิดว่าฝั่งประชาชนฝั่งอิสระเองด้วยพลังของสิ่งที่เรียกว่า free voters เนี่ยเป็นกอบเป็นกำพอสมควรแต่ดิฉันเองก็ไม่กล้าที่จะพูดว่าจะมากหรือจะน้อยกว่า70
เมื่อวานนี้คุณชอบพูดถึงอะไร 2-3 หมื่นบาทอะไร
หัวละ 2-3 หมื่นแล้วแต่นะคือจังหวัดที่คุณได้ 10,000 บาทเนี่ยให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคุณ ต่ำกว่าราคาตลาดราคาตลาดจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30,000
จริงเหรอ
ก็เนี่ยดิฉันก็จะโดนว่าอีกว่าพูดไปไม่มีหลักฐาน
กกต.ว่ายังไงนะ คุณแสวงอ่ะ
ค่ะ
เขายังบอกอะไร
เขามีรางวัลนำจับนะ 100,000 ถึง 1 ล้านบาท
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าเวลาที่เขาจะจ่ายเงินอะไรกันแบบนี้คนจ่ายเขาก็ระวังไม่ให้มีหลักฐานเนาะแต่คน
คุณยืนยันว่ามี
มีจริงๆมีจริงๆก็อย่างที่ดิฉันบอกอ่ะก็ที่ร้องกันเละเทะไปหมดยับเยินไปหมดเนี่ยแล้วจ่ายเราไม่ได้คือโดนเบี้ยวนะคะ
คือมันมีสองชั้นแต่คุณช่อกำบอกว่ามันก็ทำได้
ทำได้
อย่างที่บอกถูกไหมแต่ระดับประเทศ
ทำได้
ก็ทำได้เหมือนกัน
ทำได้
เพราะจำนวนต้องการแต่ละกลุ่มมันเยอะด้วยนะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
คือจริงๆระดับประเทศยิ่งซื้อง่ายเพราะอย่างที่บอกว่า1คนเนี่ยมีถึง30เสียงเลยนะคะคือ1คนเขาเลือกได้30เบอร์เลือกตัวเอง10เบอร์เลือกคนอื่นอีก5 5 5 5เพราะฉะนั้นเนี่ย เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
จริงเหรอ เชื่ออย่างนั้นใช่ไหม
ไม่อยากจะเชื่อเลยคือมันจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ดิฉันไม่ต้องการให้ ผู้ที่จะต้องเข้าไปเป็นตัวแทนของอำนาจนิติบัญญัติที่ใช้แทนประชาชนเนี่ยจะต้องเข้าไปด้วยวิธีการที่ใช้เงินซื้อและดิฉันเชื่อว่า แม้แต่ในระดับประเทศฝั่งผู้สมัครที่ตั้งมั่นในใจว่าไม่ขายและจะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเองให้ได้หรือเข้าไปเพื่อส่งคนที่ตัวเองเห็นว่าเหมาะสมเข้าไปให้ได้มีไม่มีใครกล้าบอกว่ามีมากกว่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งหรืออย่างไรแต่ดิฉันเชื่อว่ามีเป็นกอบเป็นกำมากพอที่จะทำให้รอบนี้เราได้เห็นสวประชาชนได้เข้าสู่ตำแหน่ง200คนสุดท้ายไม่มากก็น้อยเลย
อ่ะ